สวัสดีครับ ปิ๊กมาปะกั๋นกับรายก๋านสะป๊ะเรื่องเมืองเหนือนะครับ กับไอ้เอี่ยวสุรชัย ตาง NBT North ช่อง 11 ภาคเหนือของเฮานะครับ ผ่อกอยกั๋นได้เน่อ กู้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เวลาดีๆ บ่าย 3 โมงจ๋นเถิงบ่าย 3 โมงเกิ่งนะครับ แต่ว่านี่มีคนแซวอะ ใส่เสื้อสี โอ้ ย้อมครามมาก้า อย่ามามืดทึกอี้เนาะ <laughs> วันนี้ก็เลยใส่เสื้อสีเปล่งๆ แจ้งๆ หน่อยนะครับ จะได้หันกั๋นถี่ๆ นะ ผ่อกอยกั๋นได้นะครับ หลากหลายช่องทาง หลากหลายก๋านติดต๋าม ก็ต้องขอขอบคุณนักๆ ตวยนะครับ ตี้ผ่อกอยรายก๋านของเฮาเนาะ เฮาปะกั๋นเป๋นต๋อนตี้ 4 อยู่นะ เริ่มต้นศักราชใหม่นี่เป๋นรายก๋านน้องใหม่ตี้มาทักทายกับท่านผู้ชมช่อง 11 ภาคเหนือของเฮานะครับ วันนี้ก็เหมือนเกยครับ ไอ้เอี่ยวสุรชัยปกมิวสิกวิดีโอมาหื้อได้ผ่อได้กอยกั๋นตวยเน่อ รับรองว่าม่วนแน่นอน เฮามาจ้วยกั๋นส่งเสริมศิลปินล้านนานะครับ ของเฮานี่นะ เวลามีก้าสาระเกินไปเฮาก็ตึงบ่ม่วนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความบันเทิงความม่วนมาผสมผสานตวยไอ้กะ มันก็จะได้ม่วนแล้วก็ซึมซับข่าวสารได้ดียิ่งขึ้น ส่วนช่วงใค่อู้ใค่เล่าหื้อหมู่เฮาฟังนะครับ ไอ้เอี่ยวสุรชัยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสวนองุ่นตี้จังหวัดน่านครับ โอ้ จากเดิมไปเป๋นครูนะ เปิ้นลาออกมาเลยนะ ปลูกองุ่นแล้วก็วิจัยอี้ลอ เป๋นวิชาก๋านได้เนาะ ทดลองกั๋นละกั๋น ทดลองหั้นทดลองนี่ ได้องุ่นเหมือนกับสายพันธุ์ใหม่เลยนะ โอ้ ยอดเยี่ยมแต๊ๆ เดี๋ยวจะมาเล่าหื้อได้ฟังกั๋น นอกจากนี้ตังเมืองแป้ครับ เมืองแป้เนี่ยเปิ้นมีก๋านมอบตราสัญลักษณ์ GI หื้อกับผ้าหม้อห้อมแป้ หม้อห้อมหรือว่าบลูยีนตะวันออกเนาะ บลูยีนล้านนาตะวันออกนี่นะ โอ้ ใส่แล้วเปิงเปิง ใส่แล้วหล่อ ใส่แล้วงามนะครับ โดยเฉพาะในช่วงอันปี๋ใหม่เมืองเนี่ยนะ เปิ้นก็เกียมซื้อเกียมใส่กั๋นเนาะ อันเหลือแหม 2-3 เดือนเนี่ยเกียมกั๋นเนาะ เดี๋ยวจะมีข่าวเกี่ยวกับหม้อห้อมเมืองแป้มานำเสนอได้หื้อฮับฟังกั๋นนะครับ และนอกจากนี้จะประชาสัมพันธ์รายก๋านใหม่แหมรายก๋านนึ่งนะครับ PRD3 Go Out นะครับ รวมไปถึงจะประชาสัมพันธ์ก๋านเลือกตั้ง อบจ. ตี้เปิ้นจะมีก๋านเลือกวันตี้ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้แล้ว แหมบ่กี่วันนะครับ เป๋นจาใดพ่องกา ตั้งจิตตั้งใจ๋จะไปเลือกตั๋วแทนของท่านหรือยัง ตี้จะเข้ามาบริหารท้องถิ่น ต้องติดต๋ามกั๋นนะครับ ช่วง NBT Review ช่วงนี้ก็ใก้ค่อแลงมาแล้วเนาะ วันนี้ไอ้เอี่ยวสุรชัยครับ จะมี คลิปแก๋งแคกบ หรือว่าแก๋งแคเจ้าชายกบตี้ว่าเนี่ยนะ จากโอเป้คนเมืองนะครับ ถ้าผ่อถ้ากอยกั๋นเนาะ ว่าจาวน่านนะ เปิ้นจะมีก๋านแก๋งแคกบ จะเหมาะสักมอกใด เปิ้นใส่อะหยังพ่อง เพื่อหมู่เฮาจะได้ไปแก๋งแคกบมะแลงนี้กา ก็ต้องติดต๋ามกั๋นในรายก๋าน และปิดต๊ายกั๋นตี้สุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา สอนจิตสอนใจ๋หมู่เฮาเหมือนเกยในรายก๋านซะป๊ะเรื่องเมืองเหนือนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นรายก๋านในช่วงนี้ ไปม่วนอกม่วนใจ๋กั๋นก่อน ไปผ่อมิวสิกวิดีโอนะครับ ของน้องเตวิท จื้อเพลงว่าจะอี้จะอั้น ไปผ่อกั๋นเลยนะครับ
โค ธัมโมสังโฆ จะไปเยียะจะอี้เน่อ จะไปเยียะจะอั้น ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นละจะหื้อเปิ้นละเยียะจะใด ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้เปิ้นก็จะอดบ่ไหว จะอี้จะเยียะจะใด ถ้าตั๋วใค่ได้ก็อู้มา จะไปเยียะจะอี้ตั๋ว จะไปเยียะจะอั้นละ ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นเปิ้นก็จะเยียะละแต๊นา ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้นั้น จะอั้นละ จะเอาละ จะเข้าไปถามว่า ตั๋วจะมาเป๋นแฟนเปิ้นก่อ เห็นเธอนั้นยืนอยู่ตรงนั้น ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ และเห็นว่าเธอน่ารักดี แต่ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่พอเธอยิ้ม แต่พอเธอหันมา ได้สบสายตาก็ทำให้ใจหวั่นไหว ยิ่งเธอมองฉัน ยิ่งเข้ามาทักทาย ใจมันละลาย เมื่อได้ยินคำนั้นที่เธอบอกกันให้รู้ว่าข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว และอยากให้รู้ไว้ว่าไม่ไหวแล้วที่ยังมาแซว จะบอกมอกมัน จะไปเยียะจะอี้เน่อ จะไปเยียะจะอั้น ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นละจะหื้อเปิ้นละเยียะจะใด ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้เปิ้นก็จะอดบ่ไหว จะอี้จะเยียะจะใด ถ้าตั๋วใค่ได้ก็อู้มา จะไปเยียะจะอี้ตั๋ว จะไปเยียะจะอั้นละ ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นเปิ้นก็จะเยียะละแต๊นา ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้นั้น จะอั้นละ จะเอาละ จะเข้าไปถามว่า ตั๋วจะมาเป๋นแฟนเปิ้นก่อ ตั๋วมาเป๋นแฟนเปิ้นบ่ เห็นเธอยังยืนอยู่ตรงนั้น และฉันก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ ก็รู้ว่าเธอน่ารักดี และในตอนนี้ฉันเองก็สนใจ ก็เพราะเธอยิ้ม ก็เพราะเธอหันมา ได้สบสายตาก็ทำให้ใจหวั่นไหว ยิ่งเธอมองฉัน ยิ่งเข้ามาทักทาย ใจมันละลาย เมื่อได้ยินคำนั้นที่เธอบอกกันให้รู้ว่าข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว และอยากให้รู้ไว้ว่าไม่ไหวแล้วที่ยังมาแซว จะบอกมอกมัน จะไปเยียะจะอี้เน่อ จะไปเยียะจะอั้น ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นละจะหื้อเปิ้นละเยียะจะใด ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้เปิ้นก็จะอดบ่ไหว จะอี้จะเยียะจะใด ถ้าตั๋วใค่ได้ก็อู้มา จะไปเยียะจะอี้ตั๋ว จะไปเยียะจะอั้นละ ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นเปิ้นก็จะเยียะละแต๊นา ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้นั้น จะอั้นละ จะเอาละ จะเข้าไปถามว่า ตั๋วจะมาเป๋นแฟนเปิ้นก่อ ตั๋วมาเป๋นแฟนเปิ้นบ่ จะอี้จะอั้นนะ จะไปเยียะจะอี้เน่อ จะไปเยียะจะอั้น ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นละจะหื้อเปิ้นละเยียะจะใด ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้เปิ้นก็จะอดบ่ไหว จะอี้จะเยียะจะใด ถ้าตั๋วใค่ได้ก็อู้มา จะไปเยียะจะอี้ตั๋ว จะไปเยียะจะอั้นละ ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นเปิ้นก็จะเยียะละแต๊นา ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้นั้นจะ
ท่านผู้ชมครับ เป๋นเพลงกำเมืองม่วนๆ เนาะ ตี้เอากำเมืองไปผสมผสานไปตวย เป๋นแบบกำเมืองนักร้องรุ่นใหม่นะ เหมาะขนาดเลยนะครับ <laughs> ตั๋วจะมาเป๋นแฟนเปิ้นก่อ ตั๋วจะมาเป๋นแฟนรายก๋านเปิ้นบ่นะ ฝากเป๋นแฟนรายก๋านสะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับอ้ายเอี่ยวสุรชัยตางช่อง 11 NBT ภาคเหนือตวยกั๋นแล้วกั๋นเน่อนะครับ เอาละครับ ใค่อู้ใค่เล่าหื้อหมู่เฮาฟัง วันนี้รวบรวมหลากหลายเรื่องราวมาอู้มาจ๋าเล่าสู่กั๋นฟังในรายก๋านเนาะ ไปตางเมืองน่านก่อนกั๋นแล้วกั๋นนะครับ ตะวันออกสุดในล้านนาอี้นะ ตางเมืองน่านนะครับ เปิ้นมีสวนองุ่นนิลน่าน และก็ควีนนิลน่านครับ หวังจะส่งเสริมก๋านท่องเที่ยว และก็จะสร้างรายได้หื้อกับเกษตรกรเน่อ ตี้สวนองุ่นฮักฮิมห้วย แสดงว่าต้องอยู่ฮิมห้วยนั้นแน่นะ <laughs> อยู่ตี้บ้านกอดแก้วนะครับ ตำบลนาปัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านครับ เจ้าของสวนเนี่ยเปิ้นอายุ 39 ปี๋ แต่ก่อนเปิ้นเกยเป๋นครูเนอะ แต่บ่าเดี่ยวนี้มาเป๋นเกษตรกรครับ ใจ๊พื้นที่ของเปิ้นแค่ 2 งานเนี่ย ปลูกองุ่นหลายสายพันธุ์เลยครับ ต๋อนนี้เนี่ยนะ สำเร็จเข้ามาขั้นนึ่ง เปิดสวนหื้อนักท่องเที่ยวเข้ามาแอ่วผ่อ มาเก็บหน่วยองุ่นสดๆ จากต้นกิ๋นได้เลย คนนี้เปิ้นจื้อว่าน้องวีรศักดิ์ แก้วใส อายุ 39 ปี๋ โห ฮู้หมดเลยว่าไอ้เอี่ยวเกิน 39 แล้วแต่ ไปฮ้องคุณวีรศักดิ์ 39 ว่าน้องเนี่ยเนาะ <laughs> นะ ต๋อนแรกๆ เนี่ยเปิ้นทำสวนเนี่ยเปิ้นก็เหมือนว่าจะขาดทุนเนี่ยนะ ใจ๋บ่ดิบบ่ดีเหมือนกั๋นครับ แต่ว่าด้วยความฮักธรรมชาติแล้วก็ชื่นชอบในรสชาติขององุ่น ก็เลยศึกษาข้อมูลก๋านปลูกองุ่นอย่างจริงอย่างจังเนาะ ลงมือพัฒนาสวน โอ้ เปิ้นบอกว่าทดลองมา 5 ปี๋ครับ จ๋นได้สายพันธุ์ตี้หื้อผลผลิตหน่วยใหญ่ๆ อย่างตี้เฮาได้หันเนี่ยนะ รสชาติก็กรอบลำหวานอี้เนาะ เปิงใจ๋ขนาดนะ เปิ้นก็เลยตัดสินใจ๋ขยายปลูกสายพันธุ์นี้นักยิ่งขึ้น แล้วก็มีก๋านตั้งจื้อสายพันธุ์ว่า พันธุ์นิลน่านนะครับ แล้วก็ควีนนิลน่าน อ๋อ แสดงว่ามีสองพันธุ์นะ เปื้อตี้จะสื่อหื้อความเป๋นจังหวัดน่านตี้สามารถปลูกแล้วก็ต่อยอดองุ่นได้นะครับ แล้วก็จะเป๋นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดน่านต่อไปเนาะ ใผมีโอกาสไปตี้ปู๊นนะครับ ตี้ตำบลนาปัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ก็ไปแอ่วหาน้องวีรศักดิ์ แก้วใสได้ ไปจิมสวนองุ่นของเปิ้นตั๊ดหั้นได้นะครับเน่อ เอาละครับ จากเมืองน่านมาตี้จังหวัดแป้กั๋นพ่อง จังหวัดแป้อย่างตี้เฮาฮู้ๆ กั๋นเนาะ ขึ้นจื้อของเปิ้นตี้สุดเลยนี่นะ ก็คือเรื่องของผ้าหม้อห้อมครับ ใส่แล้วเปิง คนเมืองอย่างเฮานะต้องใส่ผ้าหม้อห้อม ไอ้เอี่ยวสุรชัยใส่ตะวาละ วันนี้ใส่ซ้ำเดี๋ยวเปิ้นจะว่าสาบกลิ่นนี่เนาะ เฮาก็เลยเปลี่ยนเสื้อ <laughs> นะครับ ตี้จังหวัดแป้เนี่ยนะ เปิ้นมีก๋านมอบก๋าสัญลักษณ์ GI นะครับ ผ้าหม้อห้อมของเมืองแป้เน่อ ยกระดับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้านะครับ มอบหื้อกับผู้ผลิต ผู้ประกอบการในจังหวัดแป้ ตึงหมด 15 รายตวยกั๋นครับ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ เปิ้นได้มีก๋านประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ผ้าหม้อห้อมแป้ ตั้งแต่วันตี้ 30 มีนาคม 2563 มาละ เกือบจะ 4 ปี๋แล้วนะ เปื้อตี้จะส่งเสริมสนับสนุนหื้อคำปรึกษาแก่ผู้ผลิตเกี่ยวกับก๋านใจ๊ตราสัญลักษณ์ GI เนี่ยนะครับ โดยมุ่งเน้นก๋านฮักษามาตรฐาน พัฒนาคุณภาพก๋านผลิต ประชาสัมพันธ์หื้อเป๋นตี้ฮู้จัก จะได้เพิ่มมูลค่า เพิ่มตลาด ขยายตลาดนะครับ อู้เถิงผ้าห้อมเมืองแป้ ไอ้เอี่ยวสุรชัยขอเล่าข้อมูลหื้อฟังสักหน่อยเต๊อะนะครับ ตี้เปิ้นได้ฮับก๋านขึ้นทะเบียน GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะ มันก็จะจ้วยคุ้มครองจื้อสินก๊าหื้อเป๋นสิทธิ์เฉพาะของชุมชนนะครับ ปายบ่ปอก็จะยังฮักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างความเจื้อมั่นในด้านคุณภาพสินก๊า ถ้าบอกว่าผ้าฮ้อม หม้อห้อมเมืองแป้เนี่ย เฮาแล้วใจ๋แล้วเนาะ มั่นใจ๋แล้วอี้นะ เพราะว่าเฮาได้ผลิตจากเส้นใยธรรมชาตินะครับ ผ่านกระบวนการย้อมสีธรรมชาติ ด้วยใบและก็ต้นของฮ้อมตี้มีอยู่ในเฉพาะตี้เมืองแป้ โดยวิธีก๋านมัดย้อมเนาะ ก๋านจุ่ม ก๋านพิมพ์ลายเป๋นเอกลักษณ์ โอ้ เนี่ยเหมาะแต๊ๆ เลยนะครับเนาะ ตี้เปิ้นเอามาเปียะมาโชว์นี่นะ แล้วก็มีก๋านมอบหนังสือรับรอง ถือว่าเป๋นก้าวสำคัญตี้จะจ้วยยกระดับสินค้า GI ของจังหวัดแป้ หื้อเป๋นตี้ฮู้จักในระดับประเทศ และก็ในระดับสากลยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ก็จะจ้วยส่งเสริมเศรษฐกิจในระยะยาวกั๋นโตยนะครับ จ๊าดเหมาะขนาดเลยนะครับเน่อเนาะ ปี้น้องเมืองแป้ครับ ถ้าจะเอามาขายตังเจียงใหม่ หรือว่ามาแจกตังเจียงใหม่ก็ได้เน่อ <laughs> เดี๋ยวจะใส่เป๋นพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าหม้อห้อมหื้อนะครับ มาแหมเรื่องนึ่ง อันนี้เป๋นหน้าตี้เลยละครับ เป๋นทั้งสิทธิและก็หน้าตี้ โดยก๋านเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็นายก อบจ. หรือว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับ เปิ้นจะมีก๋านเลือกตั้งเกือบจะพร้อมกั๋นทั่วประเทศนะ ในวันตี้ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ เหลือแหม 20 กว่าวันเต้าอั้นนะ จะได้เลือกแล้วนะครับเนาะ เฮามาย้ำมาประชาสัมพันธ์อู้จ๋ากั๋นแหมกำเต๊อะ ว่าเป๋นหน้าตี้ของหมู่เฮาจะได้เลือกผู้บริหาร ตึง สอบจ. ตึงนายก อบจ. เข้าไปพัฒนาท้องถิ่นท้องที่ของเฮา เรื่องถนนหนตางเนาะ เรื่องภัยพิบัติต่างๆ ขยงขยะ เรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยว อันนี้เกี่ยวข้องกับ อบจ. ทั้งนั้น เป๋นท้องถิ่นขนาดใหญ่ตี้จะคอยพัฒนาบ้านเมืองของเฮานะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องมาทำหน้าตี้เลือกผู้แทนของเฮาในระดับท้องถิ่นแต่ละจังหวัดเนาะ ต๋อนนี้นี่ โอ้ เปิ้นลงหาเสียงกั๋นคึกคักขนาดเลยเน่อ หลายพื้นตี้ตวยกั๋นครับ ไอ้เอี่ยวเนี่ยก็เป๋นในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่เนาะ เฮาก็จะต้องเลือกตี้เจียงใหม่เนี่ย ก็จะมาเล่าข้อมูลของ อบจ. เจียงใหม่สักหน้อยลอ ว่าผู้สมัครมีสามท่านตวยกั๋นครับ หมายเลข 1 ก็คือคุณพันอาจ ชัยรัตน์ เปิ้นเป๋นอดีตผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน ลงสมัครในนามพรรคประชาชนนะครับเน่อ หมายเลข 2 คุณพิชัย เลิศพงษ์อดิศรครับ อันนี้เป๋นอดีตนายก อบจ. สมัยตี้ผ่านมาเนี่ยนะ เปิ้นลงต่อครับ ลงในนามพรรคเพื่อไทย แล้วก็หมายเลข 3 นะครับ พลตรีพนม ศรีเผือดนะครับ เปิ้นเป๋น อดีตผู้สมัคร สส. เจียงใหม่เขต 3 พรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็เป๋นอดีตรองผู้อำนวยการกองอำนวยการฮักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเจียงใหม่โตยนะครับ มีสามหมายเลขนะ สำหรับผู้ตี้จะลงชิงชัยในตำแหน่งนายก อบจ. เนี่ย ท่านเปิงใจ๋ใผ ท่านจะเลือกใผหื้อเป๋นตั๋วแทนก็เจิญได้นะครับ วันตี้ 1 กุมภาพันธ์ เปิ้นจะมีบัตรหื้อสองใบเนอะท่านผู้ชมครับ ใบนึ่งอะเลือกนายก แหมใบนึ่งเลือก ส อบจ. นะครับ แล้วบ่มีก๋านเลือกตั้งล่วงหน้านะ บ่เหมือน สส. เนอะ เลือกพร้อมกั๋นหมดในวันตี้ 1 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 8 โมงเจ๊าจ๋นเถิงบ่าย 5 โมงนะครับ หรือว่า 5 โมงแลงครับ เพราะฉะนั้นพร้อมจิตพร้อมใจ๋กั๋นออกมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้ง ได้ข่าวว่าตังละปูนนะท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังครับ ตังละปูนเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะเป๋นแชมป์เนอะ สำหรับคนออกมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้ง เจียงใหม่ก็ใจ้ย่อยเหมือนกั๋น จะพยายามตี้จะมีจ๋ำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใจ๊สิทธิ์นักๆ ส่วนจังหวัดและก็บ้านท่านผู้ชมลอ อยู่ในพื้นที่ 18 จังหวัด ตั้งแต่ลพบุรีโพดเจียงฮายเนี่ยนะครับ จวนเจิญกั๋นมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งกั๋นนักๆ นะครับเนาะ จะได้เลือกตั๋วแทนตี้อยู่ในจิตในใจ๋ของเฮา ได้มาบริหารท้องถิ่นนะครับ อ่ะ ใค่อู้ใค่เล่าหื้อหมู่เฮาฟัง ไอ้เอียวสุรชัยก็มีมาเล่าเพียงเต้าอี้ก่อนเนาะ ช่วงนี้มาถึงช่วงของ NBT Review นะครับ อย่างตี้บอกกั๋นไว้นะครับ ใก้จะบ่าย 3 โมงเกิ่งแล้วเนอะ มีของกิ๋นหรือยัง ถ้ายังบ่มี อยากจะหื้อผ่อคลิปนี้ เพื่อว่าจะได้ล่นไปซื้อกบในกาดเนาะ แล้วมาแก๋งแคกบ เหมือนกับโอเป้คนเมียง หรือว่าโอเป้คนเมือง <laughs> นะ ลองไปผ่อกั๋นนะครับ ในช่วงนี้ครับ แกงแคกบครับ
หลายคนหลายต้านก็ว่าปิ๊กไปอยู่บ้านแล้วบ่กิ๋นผักกิ๋นไม้สักเตื้อ หันกิ๋นกะจิ๊นวัน โอ้ ไปว่าจานั้นกาเนาะ <laughs> ก็กิ๋นอยู่ ก็เป๋นแมงบ้งอยู่เนาะ ก็ชอบอู้แทงใจ๋ดำกั๋นจะแดเนาะ อันวันนี้ผมจะปามาแป๋งแก๋งแคกบหื้อสักกำ ขอมีจิ๊นกบหื้อหน้อยเต๊อะเนาะ ขอยังมีก็ขอมีจิ๊นหน้อยเต๊อะเนาะ <laughs> ไป บ่ถ้าลีลาลีจ้อยเนี่ยหลาย ไปต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงกั๋นก่อนเลย เคี่ยงมันก็บ่มีหยังหลายครับเนาะ ก็เป๋นพริกแก๋งเมียงทั่วไปนะ ก็จะมีข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง พริกแห้ง หมู่เอี้ยครับเนาะ แล้วก็กะปินะ กะปิสักเกิ่งจ๊อน กำนั้นกั๋นว่าต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงหยังเสร็จเรียบร้อยนะ กำนี้ก็มาล้างมาซ่วยผักตี้เฮาเตรียมไว้กะ อันผักแก๋งแคนี่นะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบได้เลย คนใดจะใส่หยังก็ได้ ได้หมดอะ แต่หลักๆ ก็จะมีผักแค ผักเผ็ด เห็ดลม ดอกแค หยังหมู่เนี่ยครับเนาะ มา กำนั้นมาเริ่มเยียะเริ่มแป๋งกั๋นเลย เฮาจะเอาพริกตี้เฮาต๋ำละไว้ตะกี้เนี่ย ลงมาคั่วมาจ่าวกับจิ๊นกบเนาะ จิ๊นกบนี่ผมคั่วผมกบมาเสร็จเรียบร้อย กั๋นว่าเฮาคั่วกบกับพริกนั่นนะ ไปสักจ๋ำลำแล้วมันก็เฮาจะเตรียมน้ำล้างครกไปหื้อสักหน้อย แล้วก็เฮาจะใส่ผักตี้มันสุกอย่างยากก่อนนะ หมู่มะเขือพลอย ถั่วฝักยาว แล้วก็เห็ดลมอย่างหมู่นี้นะ แล้วก็หับฝามาขังละไว้สักกำเนี่ย ถ้าหื้อมะเขือพลอยกับหยังเห็ดลมมันเริ่มนุ่มเริ่มนิ่มแล้วนะ เฮาจะใส่ผักตี้เฮาเตรียมไว้นะ หยิบใส่หยิบใส่ได้เลย แล้วก็อันเรื่องของก๋านปรุงรสนะ ปรุงรสต๋อนนี้ได้เลยครับเนาะ ก็จะใส่เกลือ ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็น้ำฮ้าครับเนาะ สี่อย่างตะอี้นะ หมดแล้ว แล้วก็ก่อนตี้จะดับแก๊สปิดไฟนะ เฮาจะอ่อยข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วกับหยัง มะแข่นกับแก่นหอมป้อมเนี่ย ต๋ำสูนกั๋นนะ แล้วมันอุ้ยหน้านะ ปะ มันตึงหอมแตงดังคือบอกเลย เนี่ย คนใดมักผักมักไม้เนี่ยนะ จัดเมนูนี้ได้เลย มา กำนั้นก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆ อยู่แน่ มา จี้น้ำเจ้าน้ำหื้อกำก่อน แล้วก็ใจ๊บริก๋านจ๊อนกาเสียเหมือนเดิม ตักมาได้ได้จิ๊นมัดนั่นเนาะ แต่ทีเด็ดมันอยู่ตะเนี่ย ปะ ขาอุ้ยเนี่ย ปั่นขาไก่น้อยเนาะ <laughs> บ่แล้วใจ๋ขอมสักจ้อนนะครับเนาะ
โอ้ นะ ใจ๋นึ่งก็จ๊าดเอ็นดูนะ เอาเจ้าชายกบไปแก๋งต๊ะ ใจ๋นึ่งนะมันก็ลำ ลำแต๊ๆ เลย โดยเฉพาะขาอุ้ยของมันเนี่ยนะครับ บางคนก็ต้มยำกบ บางคนก็เอาไปแก๋งกบ แต่ถ้าเป๋นเขียดนี่จะเอาไปทอดเนาะ <laughs> เจ้าชายเขียดนี่จะเอาไปทอดนะครับ แต่บางคนเปิ้นก็ไปลาบ ลาบ ลาบแล้วไปแอ๊บก็มีนะ หลากหลายเมนู อันนี้เป๋นเมนูของกิ๋นตังบ้านเฮานะครับ แต่ว่าแก๋งแคเนี่ยอู้เถิงนี่นะ ได้คุณประโยชน์หลายอย่างเนาะ วิตามิน เกลือแร่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรตนี่ครบห้าหมู่แต๊ๆ เลยนะครับ เหมาะขนาด แต่ว่าบางคนนี่ตึงบ่กล้ากิ๋นนะ หันแข้งมาแล้ว อื้ย อื้ยนะ ส่วนไอ้เอี่ยวสุรชัยเนี่ยกิ๋นหมดนะครับ ยกเว้นฤๅษีตี้บ่กิ๋นเนี่ยเนาะ อ๋อ <laughs> อันตี้มีปีกก็ยกเว้นเครื่องบินนะครับ ตี้บ่กิ๋นเนี่ยนะ นอกนั้นหวดหมด <laughs> ของเลี้ยงโลก อาหารเลี้ยงโลกเนาะ เอาละครับ สุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา ภูมิผญาคนเมืองนะครับ โดยท่านอาจารย์ขวัญชัย สุรินทร์ศรี จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดละปูนครับ วันนี้ท่านอาจารย์ก็เอาสุภาษิตกำค่าวมานำเสนอหื้อหมู่เฮาได้ติดต๋าม เพื่อสอนจิตสอนใจ๋หมู่เฮาเหมือนเกยนะครับ จะเป๋นสำนวนว่าจาใด ติดต๋ามกั๋นได้เลยนะครับ
สุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา ภูมิผญาคนเมือง วันนี้เสนอกำว่า ป้อแม่ตั๋ว พระเจ้าขิ้นจันทร์ อย่าหลีกจากอั้นหนีไป ละป้อแม่แล้ว เจ้าจักหาไหน เหมือนหนีจากไฟ ไปเป่าหิ่งห้อย ปิตามารดา ผู้บังเกิดเกล้า เผียบพระคุณเก๊า ฮ่มโพธิ์ใบหนา เผียบดั่งแผ่นฟ้า สูงสุดสายต๋า เผียบพระสุธา อาณาโลกกว้าง เผียบเขาสุเมรุ ดอยเดนกระด้าง สุดจ๋าประมาณอ่านนับ เผียบสมุทธา กงกาลิบลับ เลิกสุดเกินอั้นพรรณนา เผียบเตียบไว้ ยิ่งใหญ่นักหนา บิดามารดา พระคุณต้านเจ้า ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ปกห่มร่มเกล้า กึ๊ดกอยเอาถี่สัน ป้อแม่ตั๋ว พระเจ้าขิ้นจันทร์ อย่าหลีกจากอั้นหนีไป ละป้อแม่แล้ว เจ้าจักหาไหน เหมือนหนีจากไฟ ไปเป่าหิ่งห้อย บุญป้อแม่คุ้ม สุขอุ่นตุ้นใจ๋ ป๊นเหตุเภทภัย เลืองไล เป่งป้อย ป้อแม่ตั๋ว พระเจ้าขิ้นจั๊น อย่าหลีกจากอั้นหนีไป ละป้อแม่แล้ว เจ้าจักหาไหน เหมือนหนีจากไฟ ไปเป่าหิ่งห้อย ความหมาย พระคุณของบิดามารดายิ่งใหญ่ไพศาล ฮ่มเงาแห่งความฮัก ความเมตตาของป้อแม่ บุพการี ร่มเย็นยิ่ง และคุ้มภัยได้กว่าสิ่งใดๆ เหมือนดั่งโบราณสอนว่า บ่ควรยินดีกับคนอื่นคนไก๋ นักกว่าป้อแม่ของตน เพราะป้อแม่บุพการี เหมือนแสงสว่างของดวงไฟ ย่อมสว่างกระจ่างแจ้งชัดกว่าแสงแห่งหิ่งห้อย คติสอนใจ๋ พระคุณของป้อแม่บุพการี ก็เหมือนดั่งแสงไฟตี้ใสส่องแจ้ง หื้อกับจีวิตของลูกหลาน ควรดีรำลึกพระคุณของต้านไว้เสมอ สุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา ภูมิผญาคนเมือง นำเสนอโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดละปูน และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดละปูน ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดละปูน
โอ้ ท่านอาจารย์ครับ ตึงแต๊เนาะ ตึงแต๊ ป้อแม่เนี่ยเปรียบเสมือนแสงสว่างอย่างดวงตะวันนะ ถ้าหนีละจากป้อจากแม่แล้ว จะไปเปิ้งแสงหิ่งห้อยตี้ไหนเนาะ เอามาอยู่กับแสงตะวันดีกว่า ชุบเลี้ยงดูเฮามาตั้งแต่ตี๋นเต้าฝาหอยนะครับ ตั้งแต่ก๋าน ตั้งแต่เตียวบ่ได้ละอี้นะ จ๋นเถิงบ่าเดี่ยว บ่ดีลืมบุญคุณของป้อของแม่เน่อนะครับ ป้อแม่ตั๋วพระเจ้าขิ้นจั๊น อย่าหลีกจากอั้นหนีไป ละป้อแม่แล้วเจ้าจักหาไหน เหมือนหนีจากไฟไปเป่าหิ่งห้อย อย่างตี้ท่านอาจารย์ว่าแต๊ๆ เพราะฉะนั้นสำนึกบุญคุณของป้อของแม่เน่อท่านผู้ชมครับ ก็บำรุงส่งเสริม อันป้ออุ๊ยแม่หม่อน ปู่ย่าตายายของเฮาโตยนะครับ เป๋นอี่ป้อของอี่ป้ออี่แม่แหมกำนึ่งนะครับ จะได้จื้อว่าเป๋นผู้ตี้มีความกตัญญูกตเวทีนะครับเน่อ อ่ะ แล้วปิ๊กมาปะกับรายก๋านซะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับอ้ายเอี่ยวสุรชัยคนดีคนเดิมคนนี้ ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หน้านะครับเน่อ เนาะ บ่าย 3 โมงจ๋นเถิงบ่าย 3 โมงเกิ่ง ตางดิจิตอลทีวี NBT North ช่อง 11 นะครับ กับหลากหลายเรื่องราวตี้เป๋นสะป๊ะเรื่องในเมืองเหนือ ตี้เฮาจะหยิบยกมาหื้อได้ติดต๋ามกั๋นนะครับ แล้วฝากกั๋นไว้ตวยผู้ตี้ชื่นชอบ แล้วก็ใค่ฟังเสียงอ้ายเอี่ยวสุรชัยจัดรายก๋านวิทยุตวยเน่อ ตี้ สวท ละปูน FM 95 กู้คืน กู้คืนเลยครับนะ ตั้งแต่ 3 ทุ่มจ๋นเถิง 4 ทุ่มนะครับ 1 ชั่วโมงเต็มๆ ช่วงนั้นนะ เปิดเพลงลูกกรุงนะ บ่ได้เปิดเพลงกำเมืองนะ เปิดเพลงลูกกรุง แล้วก็จะมีสาระข่าวสารตี้น่าสนใจ๋หื้อได้ติดต๋ามเนาะ มาอยู่ทีวีกับประชาสัมพันธ์รายก๋านวิทยุพ่อง จัดรายก๋านวิทยุกับประชาสัมพันธ์รายก๋านตี้น่าสนใจ๋ของทีวีตวยนะครับ แลกเปลี่ยนกั๋น จะใดก็เป๋นกรมประชาสัมพันธ์เหมือนกั๋นนะครับ วันนี้เวลาหมดเวลาเสี้ยงแต๊ๆ แล้วครับนะ รายก๋าน PRD3 Go Out เปิ้นมาจ่อต่อๆ แล้วเนี่ย มาต่อหลังแล้วนะ เดี๋ยวจะออกแล้วนะ เดี๋ยวจะปาไปแอ่วทั่วภาคเหนือ พร้อมทั้งข่าวภาคเหนือตวย ถ้าจะอี้แล้วอ้ายเอี่ยวสุรชัยลาไปก่อนนะครับ แล้วปะกั๋นใหม่วันเสาร์หน้าเน่อ สวัสดีครับ